ดอยแม่ตะมานสันป่าเกี๊ยะ อีกหนึ่งตัวเลือกดีๆ ในการไปพักผ่อนและเที่ยวที่เชียงใหม่ค่ะ ขอเริ่มเส้นทางจากจุดที่ผ่านด่านชำระเงินมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวตุย เอ้ย เตรียมตัวลุยได้เลยค่ะ ระยะทางจากจุดนี้ไปถึงลานกางเต็นท์ก็ราวๆ 19-20 กิโลเมตรได้นะคะ ซึ่งจะเป็นทางคอนกรีตสลับกับทางดินค่ะ แต่ว่าทางดินจะมากกว่านะคะ ทางค่อนข้างชันเป็นบางช่วงสลับกับทางเรียบนะคะ แต่มันก็ไม่ได้เรียบมากนะ ก็จะมีหลุมบ้าง มีร่องน้ำตรงกลางบ้าง แล้วบางช่วงก็จะแคบค่ะ แล้วก็เป็นโค้งมุมอับ พยายามบีบแตรให้สัญญาณกันด้วยนะ รถสวนมาจะได้ไม่ตกใจ ตรงที่เป็นโค้งเนินชัน ส่วนใหญ่เขาก็จะเทคอนกรีตไว้ให้หมดแล้วนะ ก็จะขับง่ายหน่อย ส่วนบางช่วงก็จะยังมีแฉะๆอยู่นะคะ คนที่เคยมาบอกว่าเมื่อก่อนทางแย่กว่านี้อีกนะ พวกเรามากันสองคันสามคนค่ะ ขาขึ้นก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าฝนไม่ตกนะคะ ดินบนถนนมันก็เลยค่อนข้างแน่น ใช้เวลาขึ้นไปถึงลานกางเต็นท์ประมาณ 50 นาทีค่ะ ระหว่างทางก็จะเจอกับน้องงัวค่ะ แล้วก็ขี้ของมันนะคะ นอกจากจะต้องหลบหลุมแล้วยังต้องหลบวัวกับขี้วัวอีกค่ะ <laughs> ขับมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอสามแยก มีป้ายบอกทางเลี้ยวขวาไปโรงเรียนสันป่าเกี๊ยะค่ะ เลี้ยวซ้ายไปสถานีเกษตร ไปได้ทั้งสองทางนะคะ อยู่ที่ว่าใครเลือกพักตรงไหน ของเราเลี้ยวขวาค่ะ ขับไปสักพักก็จะถึงลานกางเต็นท์ จบการรีวิวเส้นทางขาขึ้นนะคะ ขาขึ้นเป็นนักท่องเที่ยวค่ะ ขาลงเป็นผู้ประสบภัย ใช้เวลาลงประมาณ 3 ชั่วโมง เดี๋ยวมาต่อนะคะ กลัวคลิปจะยาวเกินไป